มื้อนี้ดิ
สวัสดีครับผมบาดงเฮงครับ
สวัสดีค่ะ มาน้ำบ่ทันอาบเลยนี่
โอ้ยอย่าว่าน้ำเพราะอาบพอผมก็คือ อย่าว่าแตาป้าต่อผมคือกัน บ้านได้กลับฮอดบ้านนี่มาจากวัดอาจารย์ไข่
นอนนำพระอาจารย์
นอนมานอนวัดเมื่อคืนครับ
ฝันดีบ่
ฮอดบ่ฝันแหม
แม่
ครับ
เพิ่นฝันว่าหั่นเพิ่น
ฝันอยู่อาจารย์ไข่ฝันอยู่ฝันเห็นปู่มายืนอยู่แต่ว่ามายืนอยู่ซื่อๆมายืนเบิ่งอยู่ซื่อๆ
อืม
บ่ยิ้มบ่หาวมายืนสังเกตการณ์
<laughs> ปู่ก็สำคัญเนาะ
ครับ จังว่าเออจังไดซั่นดิ แต่ว่าโทรมาหาป้าอยู่ที่ป้าบ่ได้รับสาย
พุ่นไปเฮ็ดหยังอยู่ทางพุ่น
ครับ
อ่า
เฮ็ดหยังอยู่หลังบ้าน
โอ้ยสร้างไฟก็อยู่นี่สร้างประปาก็อยู่นี่เนาะต่อประปามื้อนี้
เอ้าจบสารพัดช่างมาบ่ครับเฮ็ดจั่งใด
ทุกอย่าง
<laughs> ช่างเย็บผ้าก็อยู่นี่
สร้างไฟฟ้าก็อยู่นี่สร้างไฟก็อยู่นี่
เป็นฮอดช่างซ่อมรถ
สร้างซ่อมรถก็อยู่นี่
<laughs> โอ้เอาปานนั้นล่ะ
สร้างจำเป็น
<laughs>
ไอ้ปั๊มน้ำมันตาย
ครับ
ก็เลยไปซื้อปั๊มมาบัดนี้มาต่อท่อท่อมันก็หลุดก็เลยต่อท่อไปถาเพิ่นซื่อๆดอกเว้าโพดได้เถาะว่าเป็นช่างนะ
ครับ อืม <laughs>
ว่ายามมันสูนอีหลีมันได้เฮ็ดได้อีหลีเดะ
ครับ
อันยามมันสูนบ่หาไผแท้ๆบ่ได้อีหลีห้วยเบิ่งของเก่าแล้วก็จัดการโลดตั่ว
แต่ว่ามันก็ เบิ่งของเก่าแล้วจัดการโลด
อ๋อเบิ่งของเก่าแล้วจัดการโลดตั่ว <laughs> แต่กี้ก็ต่อน้ำบ่เป็น
เอ้า มันเปลี่ยนไปตัว
อืม
<laughs> แนวมันจำเป็นเด้เฮ็ดจั่งใด <laughs> แต่ว่ามื้อนี้เลขออกเดะครับมื้อนี้วันที่16 คัก
อา ฮ้วยบ่เกินบ่าย 4โมงแล้ว
ๆบ่าย 4โมงบ่เกินบ่าย3:40นี่ก็ออกแล้ว
อา อา หมดมื้อแล้วมื้อนี้
ครับ
<laughs>
จั่งว่า
บ่ทันได้จับหยังจักอย่างเดะนี่
บ้าสิเป็นจั่งใด บ่ทันได้จับบ่
บ่ทันได้จับ ได้จับอยู่บ่มักตัวใด
ผมก็จับลอตเตอรี่37แล้วครับไป
มา
ครับ จับลอตเตอรี่37กับ02ไว้เลขปู่ภูมิ
อืม
เลขเทวดาที่มาบอกอาจารย์ไข่กับเลขปู่ปะขาว
อืม
802บ่มีก็เลยเอา 302จับมาประมาณนั้นนะครับกำนั้น
อืม
แต่ว่าเป็นจั่งใดบัดนี้ป้าเมื่อคืนนี้ คืนก่อนหวยออกเป็นจั่งใดครับฝันบ่
คืนก่อนหวยออกซื่อๆหัวก็มาฝันมื้อเช้านี่
เอ้า
มาฝันหูเมียแล้วมาเล่นโทรศัพท์เล่นไปแล้วมาหลับปั๊บไป
ฝันก่อนสิแจ้ง
บ่แม่นสิแกล้งแล้วมันแกล้งแล้วเดะ6โมงนี่
เอ้าฝันเช้าวันหวยออกเลยตัวนี้
<laughs>
เอ้าปานนั่นล่ะ ฝันฮอดโค้งสุดท้ายเอ้า
<laughs> โค้งสุดท้าย <laughs> โอ้ยอยากหัว
เป็นจั่งใด 66เฮาเป็นตาคือบ่66
เราว่าคักอยู่เดะ
66จะว่า66นี่ก็อย่าลืมเด้อ66กับ62นี่62 ตัว
66 เออ ได้ยินก็นั่นอยู่ล่ะเราก็คิดอยู่62เคยออกบ่62
เคยครับ
ออกยากคือ52บ่
52ก็บ่ยากปานใดเดะ
บ่ยากบ่
ครับ
45บ่มันออกยาก
แม่นเลข45ออกยากกับเลข
เลข 45กับ13เนาะ
13 10ก็ออกยากคือกันแต่ก็เคยออก
แต่ว่า10ออกดูแล้วเดะเนาะช่วงระยะ2-3ปีมาเนี่ย
ครับ ครับ
เอาอัน มื้อนั้น โตหันเว้าไปหาหันเว้าให้ฟังไปว่าเขา ที่ได้อันรถอันนี้มาเนี่ย
ฮะ
ที่รถหันรถใส่กันน่ะ
เว้าแล้วคลิปแรกเลยแหละครับ
บัดนี้ฝันว่าเราแหละเรียนฉีดยาน่ะก็บ่ก็เว้าแล้วเนาะเว้าแล้วว่า66ว่าหวยออก66ก็ว่าแล้วเนาะ
เว้าแล้วครับ แม่นครับ
เอาปิดรถมันบ่ร้อนปานใดดอก บัดนี้อัน พอดีอัน มื้ออันบางมื้อวันพระวันมื้อ8ค่ำน่ะ
ครับ
อันโตหลังโตมาแล้วเนาะ หลังที่โตมาแล้วมาบ่
แม่นบ่ บ่ ผมมาหลังวันพระ
หาวันพระบ่
แม่นครับ
อันเฮาฝันเห็นหมู่เฮาที่เพิ่นตายแต่เพิ่นเป็นสาวน้อยพู้นแหม
ครับ
ฝัน อัน เจ้าฮู้โตรู้จักตู้ลือบ่แต่กี้ ลือยายกองนี่
บ่รู้จักครับ
ที่เพิ่นนอนอยู่นาที่ว่าลืออันเพิ่น นอนอยู่นาเพิ่นเป็นฤาษีเพิ่นเป็นหยังบ่เข้าบ้านนะ
อืม
เพิ่นบ่เอาลูกเอาเมียเพิ่นนอนอยู่นานี่ตู้สมนี่นะตู้สมยายกอง
ครับ ครับ
อันน้องผู้นั้น แต่ว่าเพิ่นเป็นคนขี้โรคเพิ่นก็รุ่นเดียวกันก็ออกโรงเรียนมานำกันออกโรงเรียนจบป.4
ครับ
มานำกัน เพิ่นละตายไปแต่โดนแล้วเลยฝันเห็นเพิ่น สิบ่เป็นผีซะบ่ฮึ
ฝันเห็นเพิ่นติ
ฝันเห็นเพิ่นแหม แต่เก่าเราฝันเห็นผีหลอกนี่เห็นผีนี่มันสิเป็น660เดะ
อืม 60
เราเห็นบ่เราฝันว่าเห็นผียามใดมันเป็น60น่ะ
ครับ
160 สองเที่ยก็ฝันนี่น่ะ ที่ว่ามันออก60เที่ยวนั้นก็ฝันเห็นผีอีกที่ว่าใหม่ๆใหม่ๆ60ใหม่ๆนี่60หรือ06ที่มันออกช่วงระยะหลังๆสุดมานี่ ที่ว่าเรามั่นใจที่สุดน่ะ
06นี่มันออกไปสองเทื่อปีที่แล้ว106 106มันบ่ออกเท่านั้นนะมันบ่ออกอีกเดะ
บ่มันออก60อีกเดะบางหนึ่งนี่น่ะบางใดๆนี่60หรือ06นี่
แม่นบ่ครับ
บางหลังสงกรานต์มานี่ เฮ้ยแม่นมื้อเฮ้ยแม่นช่วงสงกรานต์ก็บ่จักนี่ล่ะหลังสงกรานต์
บ่แม่นเลขลาวซะบ่
บ่ล่ะเราถูกอยู่น่ะ
<laughs> เอาบ่เป็นหยัง
เราถูกอยู่เดะช่วงนั้นน่ะ
เอา ก็สรุปว่า ฝันเห็นผีหลอก
ฝันเห็นผีหลอกมันเป็น60 0บ่หรือ 06ฝันไวๆนี่
เดี๋ยว อันนี้นี่คือฝันมื้อใดครับนี่ฝันเห็นผีหลอกนี่ โอ
บ่แม่นฝันมื้อ้เช้านี้มื้อเช้าต่างหากอีก
โอ้เอามื้อเช้าโลดเอาโค้งสุดท้ายโลดไป
เออ
<laughs>
มื้อเช้านี่เราล่ะฝันอันเราก็ลุกได้ลุกมาแล้วเนาะเราว่ามันแจ้งแล้วโอ๊ยคือขี้คร้านแท้เนาะมื้อนี้บ่มีแนวไปนาคาก็บ่ไปแม่นบ่มื้อนี้
ครับ
ก็เลย เอ้านอนเล่นโทรศัพท์นอนไปนอนมาหลับปิ๊บฝันเห็นบ้านหลังนั้นแหม
แน่
ร้านบ้านหลัง15น่ะ
บ้านหลัง15
บ้านหลังบ้านของยายน่ะเห็นยายพร้อมยายมาดิมื้อเช้านี่
ครับ
ยายมามื้อเช้ามื้อนี้วันโกนนี่มื้อนี้14ค่ำ
แม่นครับ
มื้ออื่น15ค่ำแต่ว่าเห็นฝันเห็นยายเห็นฝันเห็นบ้านหลังนั้นพากัน เต็มอยู่ญาติพี่น้องเต็มเรือนหลังนั้น
ครับ
เฮ้ยสิมี15อยู่บ่
ที่ให้ไว้ก่อนหน้านี้บ่มีเดะป้านี่
บ่มีบ่มีเนาะ
ครับ แม่น มีแต่ทะเบียนรถที่เอาหน้ามาจ้ำกัน เอาหน้ามาสิชนกัน
อา อา
มาจุกันไว้
กับ 06กับ66เนาะ
กับที่มาฮ้องบอก66เลขออกแล้ว
เออ อา
66แม่นบ่ครับ
อา
มีเท่านั้น
แต่ว่าเรามักนี่เรามัก06กับ66นี่ล่ะ
อืมมัก06กับ66แม่นบ่
เออเรา <coughs> เฮ้อมันสิเป็น606บ่ซั้นเดะหรือ066นี่ล่ะนี่ล่ะ
06ติ
อืม นี่ล่ะฝันเห็น <coughs> เป็น แต่ว่าฝันหลายเที่ยแล้วเดะบ้านเลขที่15บ่ออกจักเที่ย แต่มื้อเช้านี่เห็นยาย อยู่เทิงเรือนนำ คันแม่นมีมันสิเป็นคันแม่นมี15นี่มันสิมีอยู่บนซะดอก สิเป็นเลขสามตัว
สิเป็นเลข3ตัวบ่ครับ
คันแม่นมันมีคันเกี่ยวกับบ้านหลังนั้นมันสิเป็นเลขสามตัวซะเพราะว่ามันอยู่เทิงๆแหม
ครับ
คนเต็มอยู่ทางเทิงบ้านบ่ได้อยู่ตาราง
อืม
อืม
ตีเป็นตัวใดล่ะครับคัน3ตัวเอา
651 บ่
15 615บ่
615มีผีพร้อมแหมยายก็อยู่เทิงเรือนแหมเนาะ615บ่
615ติ
อืม
เอ้า615ก็615ตั่ว
อืม นี่ล่ะตีไปคร่าวๆไว้ซื่อดอกห่าเพิ่น อืม
บู๊ยบาดนี้
หลายแท้คือหลายตัวแท้
แต่ว่าตัวเน้นเราก็66เนาะ
เออเน้นๆเฮา66
เพราะว่า6 2ตัวนี่ก็
คะนิ่งแม่นบ่
แม่นครับ
คะนิ่ง <laughs>
<laughs> เดี๋ยวไปโทรมาเนาะอย่าฟ้าวเด้อครับบ่ทันได้ว่างรับโทรศัพท์อยู่ <laughs> เอาสรุปรถป้ามันสิบ่ทัน
เท่านี้ตั่ว
แม่นแต่ว่าวง66คือเก่าเนาะแม่นบ่
อืม วง66คือเก่านี่ล่ะ66
ปึ๊บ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 
ฝันสวยๆก็ยังสิมาให้อีกอยู่บัดนี้ยังก็หลายโตแล้วเนาะ <laughs> อุตส่าห์บ่ฝันดูเดะนี่
เออขนาดบ่ฝันบ่อยแม่นบ่
<coughs> อุตส่าห์บ่ฝันดูก็ยังมาซ้ำเศร้าให้อยู่
ฝันต่องวดหั่นทะเบียนรถ3705กับ2171แต่ว่าเอาหน้าจ้ำกัน
อืม
นะครับผู้ใดมัก71ก็จับเอารถเด้อครับ71เนาะ
อืม
แต่ว่า ฝันแรกนี่ป้าสิย้ำไปทั้ง37พุ่นดิ ฝันแรก
อืม
ครับสิย้ำไปทั้ง37นะครับแล้วก็มาฝันที่ว่ามีฮ้องมาบอกฮ้องมาบอกนี่สำคัญ
เอาว่า สำคัญเนาะ66 นี่แหม
ครับสำคัญฮ้องมาบอกนี่เพราะว่า
ว่าเลขออกแล้วว่าซั่นแต่ว่าเราก็บ่ได้ตอบหยังมีผู้หนึ่งว่า อั่น ออกตัวใดว่าซั่น
ครับ
66ว่าซั่น บัดนี้ฮ้องถามว่าอิหยังเกาะว่าซั่นว่า ฮ้องฮ้ายๆมาว่า อั่น66ได้ยินบ่ว่าซั่นว่าจั่งซี้ล่ะเออผู้ตอบผู้บอกนะ
ครับ ครับ
อา
แต่ว่าบาดนี้อย่าลืมเด้อ ลักษณะจั่งซี้นี่ มันต้องแปลนำคืองวดที่ผ่านมาเพิ่นเขียนให้19แม่นบ่
อา19 19
1919ต้องกลับหัวเป็น 16คือจั่งงวดที่ฮ้องมาบอกว่า387
อา อา เออ387
เอ้ยบ่แม่น387 388
เออเออเออ 388มันออก 3 387
388เนาะ 388 มันออก
387
873
เออๆ
แม่นบ่
เออๆๆ873เออมันออก873
873 873งวดนั้นออก873มีลดแต้มหนึ่ง16 19นี่ต้องกลับหัว66นี่ต้องแปลบ่นี่ล่ะประเด็นมัน
อืม
เพราะ
66สิเป็น99ซั้นบ่รึเป็นจั่งใด
ก็มันเป็นได้เป็น99ก็ได้เป็น69 ก็ได้เป็
แต่ว่าวันมื้อนี้วันอาทิตย์เดะ
น62 ก็ได้
เป็นอย่าเผลอเลขเบิลเด้อ
แม่นครับเลขเบิ้ลอย่าลืม
เลขเบิลอย่าเผลอมาออกหลายงวดแล้วเดะ
ครับแต่ว่ามันคือแข้งและแงงจังซั่นล่ะ
ไสแซงสิบ่
ครับ
เอา อา ตรงบ่
ครับตรงแล้ว
อืม
แต่ว่าล่าสุดที่ฝันเมื่อคืน ก็คือ บ้านเลขที่ 15 แล้วก็มียา
อืมบ้านเลขที่ 15 มีย่าพร้อม
ตียาเป็นผีหลอกเนาะ
แต่ย่าเป็นผีหลอก
ก็เลยจับ615
615จับไปซื่อๆดอก
ครับ
จักสิแม่นบ่แม่น
แต่ว่า
แต่ว่าสำคัญอยู่เดะมื้อหวยออกนี่
ก็สุดท้ายแล้วนะครับ
เออสุดแล้วหมดบ่หม้องฝันแล้วบัดนี้
ครับ ขนาดฝันน้อยๆยังเต็มหน้ากระดาษ <laughs> โอ้ ขนาดฝันน้อยๆงวดนี้ยังเต็มหน้ากระดาษ
<laughs> สิว่าจั่งใดติ
นะครับเขียนห่างซื่อๆดอกเขียนห่างกันซื่อๆ
อา
เขียนใหญ่ให้เบิ่งนะครับที่จริงนี่
อา
ฝันแรกนี่ ก็บ่ฮู้ว่าสิเป็นตัวใดคือกันล่ะแปลจับออกมาให้ซื่อๆ
อืม
นะครับมักตัวใดก็จับเอาเอง
อืม
นะครับแต่ว่าที่ชัดเจนที่สุดก็คือฝันที่ฮ้องมาบอก66นั่นล่ะเป็นฝันที่ชัดเจน
เนาะเราแล้วก็เรามักพร้อมนะ
ครับ ก็เลยเน้นไปเลย
อืม อา
66นะครับ อย่างที่ บอกไว้เมื่อกี้ครับอย่าลืมแปลเพราะว่า เอา66ไว้แล้วก็ต้องแปลนำ
แปลนำหรือสิเป็น99หรือสิเป็น26ก็ได้จั่งซี้เนาะ
ครับ ครับเมื่อสิตีลังกาตัวเดียวเป็น69ไปจังซี่บ่อันนั้นก็แล้ว
จักบ่รู้
คิดเอาเนาะเอา
ตีนตัวหนึ่งบ่ตัวหนึ่งย่างตัวหนึ่งตีตัวหนึ่งบ่
ครับคืออันนี้คือ มันก็เป็นไปได้ซุอย่างอะนะครับครับ
แม่น
ลองเบิ่งว่ามักจั่งใดก็ให้ FC เพิ่นแปลเอาโลด
อ่า
นะครับแต่ว่าถ้า
ผู้เพิ่นเก่งเพิ่นก็เก่งเก่ง
ครับถ้าให้ผมแปลนี่66นี่ผมก็แปลได้แค่66กับ62
อืม
66ก็แปลเป็น62ตัว นะครับคือสิบ่แม่น66 36ดอกติเนาะ
<laughs>
66 36ก็บ่ไหวคือกันว่าสิแปลคักแปลแน่โพด
โอ้ยอย่าแปลไปหลายปานนั้น
เออ เนาะ ไอ้ว่า66นี่มันแปลได้
อา เป็นแบบ99 จั่งซี้ก็ได้
ครับเป็น 99เป็น 62 26จังซี่มันแปลได้
เออ อา
นะครับ
ตีไปตัวแปลไปตัวที่เรามักนี่ล่ะมันจั่งออก
ครับ
อืม
เอาก็สิเท่านั้นตัวจั่งใดก็
อา
มันใกล้สิออกแล้วเด้ครับ
<laughs> อา
ป้าก็สิจับ66นี่แหละติครับ
ป้านี่สิจับ66กับ60ป้า
15จับบ่ครับ
จักสิจับบ่จับมันคันต้องรอเบิ่งใกล้ๆก่อน
ต้องรอเบิ่งใกล้ๆก่อน เดี๋ยวรอเบิ่งเลขออมสินว่ามันสิออกหยัง
เอออ๋อเลขออมสินมันออกตัวเดียวกันบ่
ฮะ
เที่ยวหว่างหนึ่งหั้น
บ่ครับ
บ่ออกแม่นบ่
บ่ออกตัวเดียวกัน
อา เราก็บ
ออก่คนละตัวครับ
ได้ฟัง เบิ่งเอาเด้อผู้อยู่ไกลๆก็ได้ผู้อยู่ปักษ์ใต้ก็ได้
ครับ
เออผู้เก่งๆน่ะ อา
เอาโอเคครับจังไดก็
ผู้อยู่หาดใหญ่ก็เบิ่งเอาคักๆอืม
มาลุ้นกัน นะครับ 4 โมงเย็นรู้ผลแน่นอนเนาะป่าเนาะ
อา อันบ่คักใจก็โทรมาย้ำอีก
ครับเอาโอเคครับผมก็ขอบคุณป้าหลายๆครับ
ค่ะค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ